และนี่คือซุป'ตาร์ปาร์ตี้มหกรรมฉลองครบรอบ สี่สิบสาม ปีไทยทีวีสีช่อง สาม นะฮะ บอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะฮะว่าแทบจะทุกเก้าอี้ของราชมังคลากีฬาสถานตอนนี้เต็มแน่นขนาดและบรรยากาศเนี่ยความร้อนนี่ไม่เป็นปัญหาเลยเพราะว่าอุณหภูมิความเดือดของเหล่าซุปตาที่มาโคจรกันรวมถึงความร้อนความฮอตของคุณผู้ชมที่มาร่วมสนุกสนานนั้นร้อนซะยิ่งกว่าบรรยากาศในวันนี้อีกฮะ
ถูกต้องค่ะตอนนี้นะคะโอ้โหความสนุกสนานยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกค่ะหลังจากดูขบวนพาเหรดกันไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้ค่ะขบวนถ้วยของการแข่งขันฟุตบอลนะคะคราวนี้เราประกอบไปด้วยสิบสองจักรราศีซึ่งหมายถึงว่าดวงดาวสิบสองราศีจะมาดวงไมโครจรมาเจอกันในสนามแห่งนี้จะมีเหล่าซุปตาโอ้โหแต่ละคนโด่งดังจริงๆถ้าพร้อมแล้วเชิญพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ ซุปตาเมืองไทยสิบสองจักรราศีโคจรมาพบกัน
เราจะเริ่มต้นที่ราศีมังกรนะครับมาในชุดประจำราศีมังกรคุณพลอยเชอร์มาและมาริโอ
และที่ยืนข้างๆกันคือราศีกุมมาริบาโนและเฟิร์สค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยนะฮะดวงดาวที่โคจรมาทางประตูฝั่งอีกด้านหนึ่งนะฮะก็คือชมพู่อารยาและคุณเคนภูมิภูมิราศีมีน
และที่ยืนข้างๆกันคุณแพทณปภาและคุณนัทณัฐรัตน์ค่ะ ราศีเมษนั่นเองค่ะ สวยงามอลังการจริงๆค่ะ นี่เป็นการรวบรวมนะคะซุปตานะคะ
ดวงดาวกลุ่มที่สองนะครับโคจรออกมาแล้วนะครับราศีพฤษภนะครับมากับชุดประจำราศีพฤษภคุณศรีริต้าเซนเซ่นและคุณแดนวรเวช
ในไทย ค่ะ สวยสง่าจริงๆค่ะแต่ละคนนะคะ และดวงดาวก็มาบรรจบพบกันตรงกลางเนี่ยแหละค่ะ จะมีงานไหนที่รวบรวมเหล่าซุปตาได้มากกันขนาดนี้ คู่แรกนะคะคุณพลอยเชอร์มานและคุณมาริโอ
บอกได้เลยว่า
คู่ต่อมาค่ะคุณมาริบาโน่และคุณเฟิร์สค่ะ
ตอนนี้ดวงดาวแต่ละดวงแต่ละราศีกำลังโคจรไปหาศูนย์กลางของจักรวาลต้องใช้คำนี้
นั่นก็คือถ้วยฟุตบอลประจำปีนี้นั่นเองค่ะ ตามมาด้วย ดวงดาวต่อมาค่ะคุณซิริต้าเจนเซ่นและแดนวรเวช ในราศีพฤษภ ค่ะ และตามมาด้วยน้ำฝนพัชรินค่ะและหมอกล้องสรวิทย์ในราศีเมถุนค่ะ
เอาละฮะดวงดาวกลุ่มต่อไปนะฮะคุณโดนัทมนัสนันครับคุณตุ้ยกิจกมลครับราศีกรกฎครับโคจรออกมาแล้ว ตามมาติดๆนะฮะคุณยาทิพย์ราชปาและคุณต่ายณัฐพลครับราศีสิงห์ มาในชุดประจำราศีสิงห์ราศีสิงห์นี่น่าเห็นใจนะฮะขนสิงโตไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศสักเท่าไหร่
ฟูมาเลย นี่อยู่อีกด้านหนึ่งของสนามเลยนะคะ อยู่อีกด้านเลยค่ะอีกอาณาจักรหนึ่งนะคะ โอ้โห คนดูร้อนดาราร้อนด้วยค่ะ
และแน่นอนฮะ
ร่วมแรงร่วมใจกันสุดๆและก็เดินมาตรงกลางค่ะ
อย่าใช้คำว่าเดินนะคุณ
เอาไงฮะ
โคจรมาที่ศูนย์กลางจักรวาล
อะโคจรค่ะโคจร
คุณช่วยมีจินตนาการหน่อยได้ไหมฮะ
อะได้ค่ะ โคจรมาแล้วค่ะ
โคจรดีๆนะฮะระวังส้นสูงจะตำลงไปในหญ้านะฮะ ดวงดาวตอนนี้ระหว่างที่ดวงดาว แต่ละกลุ่มโคจรเข้าที่ศูนย์กลางจักรวาลนะฮะดวงดาวกลุ่มต่อไปนั้นออกมาแล้ว
มาแล้วนะคะตอนนี้กำลังนะคะโคจรมาแล้วนะคะ
คุณน้ำฝนไม่มีปัญหาเรื่องแดดเลยฮะด้วยความดำเป็นทุนเดิมนะฮะ
คุณอย่าพูดคำว่าดำได้ไหมคะ เพราะเดี๋ยวอีกอีกดาวดวงหนึ่งจะเคืองมากเลยค่ะที่สำคัญเพิ่งมีลูกด้วยเนี่ยค่ะ
เอาละฮะ นี่แหละฮะดวงดาวกลุ่มต่อไปฮะคุณวิกกี้สุนิสาและคุณอาร์ตพศุตม์ราศีกัน
ตามมาด้วยราศีตุลค่ะคุณพ่อลูกอ่อนค่ะคุณปอณัฐวุฒิค่ะ
และคุณแอฟทักษอร ราศีตุล
ดูดวงตาคุณปอณัฐวุฒิที่ดี ดำเป็นแพนด้าแล้วค่ะ แกบอกว่าแกไม่ได้นอนเลยเลี้ยงลูกตลอด
ดวงดาวชุดต่อไปนะฮะโคจรมาเช่นกันนะฮะคุณเชอรี่เข็มอับสรคุณปอทฤษฎีราศีพิจิก
และยืนด้วยกันติดๆราศีธนูแอนทองผสมณเดชน์คุกิมิยะ
คุณณเดชน์นี่ราศีธนูนี่ก็สื่อกันตรงๆถือธนูกันมาเลย
อยู่ดีๆก็อยากโดนยิงขึ้นมาซะอย่างนั้น
มาเดี๋ยวผมยิงให้
แกเป็นน้าเน็กไม่ใช่น้าเดชน์
คล้ายๆกันนั้นนะเหมือนกัน เอาละฮะตอนนี้
และดวงดาวทุกดวงก็กำลังโคจร
อ่าดวง
ไปสู่ศูนย์กลางของจักรวาล
ดวงดาวที่เพิ่งโคจรมาใหม่นะฮะดวงดาวดวงเก่าเนี่ยฝากบอกว่ารีบโคจรมาเลยเลยเพราะว่าตอนนี้
คุณชมพู่หยอดตาทำไมคะคุณชมพู่เห็นทั้งประเทศเลยค่ะตอนนี้
ฮะ รีบโคจรมาเร็วๆหน่อยนะฮะ
ชมพู่บอกว่า สะเก็ดดาวเข้าดวงตานะคะ
<laughs> ตอนนี้นะฮะคุณณเดชน์ราศีธนูนะฮะอยากจะยิงศรรักให้ใครสักคนใครช่วยกระโดดมารับลูกศรหน่อยได้ไหมฮะ
อยากจะตายคาอกฟูๆของณเดชน์จริงๆ
นี่แหละฮะ ซุปตาของแต่ละคนเนี่ยเป็นตัวแทนของจักรราศีทั้งสิบสองราศีครับกำลังโคจรเข้าสู่ศูนย์กลางของสนามพลัง เพื่อเชิญถ้วยรางวัลฉลองครบรอบ สี่สิบสาม ปีไทยทีวีสีช่อง สาม โดยดวงดาวทุกดวงในวันนี้ฮะจะรวมพลังแสงของดวงดาวทั้งสิบสองราศีเป็นพลังหนึ่งเดียว เพื่อเชิญถ้วยรางวัลครับ
โอ้โห เป็นการรวมตัวกันนะคะของเหล่าซุปตาไทยทีวีสีช่องสาม ที่มากที่สุด
ทุกคนในราชมังคลากีฬาสถานขอเสียงให้กับทุกดวงดาวด้วย
และตอนนี้ค่ะถ้วยรางวัล ของการแข่งขันฟุตบอล ได้ขึ้นไปแล้วนะคะกลางสนามค่ะ เป็นภาพที่สวยงามยิ่งใหญ่และอลังการมากๆค่ะ ใครจะเป็นคนคว้าถ้วยรางวัลนี้ไป ระหว่างส้มเปรี้ยวหรือเขียวหวาน อีกสักครู่เราจะได้ติดตามชมการแข่งขันฟุตบอลประจำปีของไทยทีวีสีช่องสามแล้วค่ะ และนี่ก็คือการเปิดถ้วยรางวัล อย่างยิ่งใหญ่และอลังการขอเสียงหน่อย
คุณผู้ชมครับความสนุกอีกมากมายรอคุณผู้ชมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างส้มเปรี้ยวเขียวหวานการแสดงในช่วงฮาล์ฟไทม์จาก The Voice และที่สำคัญนะครับการมอบรถยนต์ Toyota All New Vios หนึ่งจุดห้า เอส รุ่นท็อปย้ำเลยนะครับว่ารุ่นท็อปแต่ทั้งหมดนะครับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมในช่วงหน้าพักสักครู่เดียวครับ